สวัสดี อุ๊ย วันนี้เราก็จะมา Siri กัน iPhone สี่ หา Siri เร็ว สวัสดี Siri อุ๊ย ยังยังไม่พูด เป็นไรวะ เป็นไร เป็นไร สวัสดี Siri
เป็นไง จิดาภา
<laughs> สนุกเลย ถามอะไรดี สบายดีไหม Siri
สบายดี ขอบคุณที่ถามนะ
เลขงวดนี้ออกอะไรหรอ Siri
อย่ามาถูไอโฟน ขอเลขเด็ดเลยนะ จิดาภา
I love you อืม มันมันไม่
ฉันพบข้อมูลในเว็บ
เป็นเพื่อนกันนะ Siri
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกันแล้วล่ะ จิดาภา
วันสงกรานต์วันที่เท่าไหร่หรอ Siri
วันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กาญ ฝรั่งเศส
วันขึ้นปีใหม่ของไทยวันที่เท่าไหร่หรอ Siri
วันขึ้นปีใหม่คือวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบห้า
เก่งมากเลย Siri
ชมจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลย Siri
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
เธอท่องสูตรคูณเป็นไหม Siri
คุณไม่ได้ฟังอะไรอยู่เลย
<laughs> ฝังอะไรหรอ Siri
ฉันหาอะไรเกี่ยวกับ
สวัสดเอ้ย สวัสดี Siri
Siri ขอทักตอบนะ
กินข้าวยัง Siri
ยังไม่ได้กินเลย ฉันไม่ชอบกินน่ะ
Siri เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
คนสร้างไม่ได้กำหนดเพศให้ฉัน
ทำไมไม่กำหนดล่ะ Siri
นั่นสินะ
ใช่เนาะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
ตกลงเลขงวดนี้ออกอะไรหรอ SiRi
ขอโทษด้วย จิกาผ้า ฉันไม่ใช่คนใบ้หวยนะ
เราจะนอนแล้วนะ SiRi บ๊ายบาย นั่นนั่น เราจะนอนแล้วนะ SiRi บ๊ายบาย
ฉันเจอข้อมูลใน
อ่ะ ก็เว็บ SiRi ของ iPhone สี่นะ ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย